สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะคะ หวังว่าพี่น้องคงจะสบายดีเนาะจ้า พี่น้องว่าผลไม้อันนี้คือหยัง มันคือบักเม่าบ้านเฮาบ่จ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อจ้า นี่หน้าตาคล้ายๆบักเม่าบ้านเฮา สิพาไปกินส้มเบิ่งว่ารสชาติมันจะเป็นจั่งใดเนาะจ้า มื้อนี้กะตื่นแต่เช้า ฝรั่งน้อยตื่นเช้าคักจ้า ก็เลยออกจากบ้านเร็ว 8 โมง 15 นาที อากาศกะทรงอึมครึมจ้า แต่อากาศทรงเย็นๆอยู่ ก็เลยใส่เสื้อแขนยาวกับกางเกงขายาวเนาะจ้า ฝรั่งน้อยกะวิ่งไล่จับกันอยู่หน้าบ้านละจ้า กว่าจะขึ้นรถ กว่าจะไปโรงเรียนได้ อันดับแรกก็ต้องไปเอารถประจำตำแหน่งของเฮาก่อนนะจ้าพี่น้อง ได้รถแล้วเฮาก็สิเอามาต่อพ่วงนะจ้า เอาฝรั่งน้อยไปไสวะติ อยู่ในรถละจ้า นางเข้าไปนั่งตั้งแต่อยู่ในห้องเก็บรถละจ้า ให้แม่เข็นออกมาข้างนอกเอา นักเรียนก็สิไปโรงเรียนอีก 2 อาทิตย์ก็สิหยุดยาวแล้วเนาะจ้า อยู่ออสเตรียปิดเทอมใหญ่ 2 เดือนนะจ้า กรกฎา สิงหา ประมาณกลางๆเดือนกันยาก็สิเปิดเทอมนะจ้า ฝรั่งน้อยก็สิหยุดยาวคือกันกับพี่ก้าวกับป๊าป๊านะจ้า ป๊าป๊าก็สิมีเวลาหยุดยาว 2 เดือนเลยล่ะจ้า เฮากะปั่นจักรยานขึ้นมานะจ้า บรรยากาศกะสุดยอดละจ้า อากาศดีคัก เพียงแต่มื้อนี้ตอนเช้าๆคงจะบ่มีแดดเนาะจ้า น้ำที่ไหลมาจากภูเขากะแห้งเนาะจ้า เพราะว่าฝนบ่ตกถิ่มช่วงคัก ไปส่งฝรั่งน้อยเข้าโรงเรียนแล้ว อยู่กะพาจินกับกายามาย่างเนาะจ้า ดอกไฮเดรนเจียสวยๆจ้าพี่น้อง อยู่กำลังถ่ายรูปอยู่ เจ้าของบ้านเพิ่นว่าหักเอาไปใส่แจกันอยู่บ้านก็ได้เด้อว่าซั่น อยู่ก็เลยว่าอยู่บ่เอาดอก อยู่มือเต็มเนาะจ้า จูงเทิงจินเทิงกายา พาจินกับกายาไปย่าง อยู่ก็ไปหดสวน หดสวนแล้วก็ขึ้นไปฮับฝรั่งน้อยคือเก่าจ้า ยุ่งหัวฟูอยู่จ้าพี่น้อง ไปฮับฝรั่งน้อยมา อยู่ก็สิไปเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้า อยู่ก็สิผัดบรอกโคลีที่อยู่เก็บมาเมื่อวาน อยู่บ่ได้เฮ็ดกับข้าว อยู่ก็สิมาผัดมื้อนี้ใส่กับแครอทเนาะจ้า กะผัดน้ำมันหอยธรรมดานี่แหละจ้า ฝรั่งน้อยนางกะมักอยากซอยแม่นะจ้า แล้วกะเป็นเต้าหู้ทอดนะจ้า แล้วก็สลัดผักกะเก็บเอาอ้อมแอ้มอยู่ในสวนนั่นแหละจ้า ผักสลัดทุกอย่าง ส่วนน้ำสลัดกะเฮ็ดเองกะแค่นี้ล่ะจ้า มื้อนี้อาหารเที่ยง กินข้าวแล้วฝรั่งน้อยก็เลยไปกินไอติมบ้านพ่อปู่แม่ย่านะจ้า อยู่กะย่างมาส่ง ตรงนี้เป็นดอกลาเวนเดอร์อยู่หน้าบ้านพ่อปู่แม่ย่า แม่ย่าก็เลยเอาฝรั่งน้อยไว้ถ่า อยู่ก็เลยมาสระผมอาบน้ำนะจ้า ลงบำรุงด้วยเซรั่มชิโซ ซอยให้ผิวขาวใสฉ่ำอิ่มเงาผิวสุขภาพดี ฝ้ากระซอยได้ให้จางลงนะจ้า หลังจากลงเซรั่มแล้วก็ตามด้วยครีมกันแดดนะจ้า กันแดดของ The Best Me SPF 50 PA บวกบวก กันแดดตัวนี้ใส่แล้วบ่อุดตัน คนเป็นสิวก็สามารถใส่ได้จ้า สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ทักข้อความเพจหรือตามลิงก์เพจที่อยู่ให้ไว้ได้เลยจ้า อาบน้ำแต่งตัวแล้วฝรั่งน้อยก็ว่าอยากกลับไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าอีก ว่าสิไปเก็บผลไม้ที่อยู่ในสวนมาเฮ็ดสมูทตี้ว่าซั่นจ้า เฮากะลงไป แม่ย่ากะกำลังเอาขยะมาทิ้งพอดีเนาะจ้า อยู่กะสิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนองุ่นพ่อปู่เด้อจ้า งามกว่าสวนอยู่อีกเด้อจ้า เบิ่งแหน่พี่น้อง เป็นพัวอัวลัวอยู่จ้า ส่วนตรงนั้นพ่อปู่ลาวเลี้ยงเผิ้งจ้า บ่ไปใกล้ ฝรั่งน้อยนางก็มาเปิดสระว่ายน้ำ นางว่าอยากว่ายน้ำว่าซั่น อยู่ก็เลยว่าบ่ทันว่ายดอก เพราะว่าเพิ่งเปิดสระน้ำมันจะเย็นๆ เนาะจ้า สวนพ่อปู่ลาวปลูกหยังก็สิงามกว่าสวนอยู่เด้อจ้าพี่น้อง พริกพ่อปู่น่ะลูกใหญ่ได้เก็บกินแล้วจ้า ฝรั่งน้อยก็มักกินคักจ้า มักกินพริกหยวกสดๆ เนี่ยจ้า แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นต้นบลูเบอร์รี่เนาะจ้า อยู่บ้านพ่อปู่ก็มีคือกัน ฝรั่งน้อยนางก็เก็บกินสดๆ จากต้นเลยจ้า ว่าสิมาเก็บผลไม้ไปเฮ็ดสมูทตี้ พอมาเบิ่งอีหลีก็บ่มีอิหยังยังจ้า สตรอเบอรี่ก็หล่นหมดแล้วเนาะจ้า ลูกหม่อนก็หล่นหมดแล้ว ก็เหลือแต่พริกหยวกพริกหยังนี่ล่ะจ้า ก็คงเอาไปเฮ็ดสมูทตี้บ่ได้ดอก ฝรั่งน้อยนางก็เลยกินเล่นไปเป็นผักเนาะจ้า ช่วงเช้ามันบ่มีแดดบ่จ้าพี่น้อง บาดนี้พอสายมานี่แดดร้อน อากาศก็ร้อนคือทุกมื้อเลยจ้า อันนี้ลูกอีหยังวะติพี่น้อง อันนี้ก็คือเคอร์เรนต์นะคะ ทุกคนก็สิเคยเห็นแต่ลูกสีแดงก็คือเรดเคอร์เรนต์นะคะ แล้วก็ลูกสีขาวก็คือไวท์เคอร์เรนต์ อันนี้เป็นสีดำก็คือแบล็คเคอร์เรนต์นะคะ มันจะคล้ายๆ ลูกเมา บักเมาบ่จ้า บักเมาบ้านเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง ผิวเขาจะหนากว่าสีแดงกับสีขาวเนาะจ้า แต่ว่ารสชาติเขาสิบ่เปรี้ยวส่ำสีแดงกับสีขาวจ้า หวานกว่าสีขาวอีกจ้าพี่น้อง แต่ออกจะมีแบบฉุนๆ นิดนึง แต่กะบ่ฉุนแฮงจ้า ส่วนอันนี้ก็เป็นมะยมฝรั่งกูสเบอร์รี่นะคะ คงสิบ่ได้กินสุกดอกค่ะคุณสามี เพราะว่าเมียเก็บไปกินส้มก่อนจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้า ดกคักแม่จ้าพี่น้อง เบิ่งบัดนี้ อยู่สิให้เบิ่ง เดี๋ยวมื้อนี้อยู่สิพามาเก็บแบล็คเคอร์เรนต์ไปกินส้มใส่พริกเกลือกันเนาะจ้า ปกติอยู่ก็บ่กินดอกจ้า อยู่ก็สิกินปีนี้เป็นปีแรกลองเบิ่งเนาะจ้า เคยซิมทีละหน่วยสองหน่วยไปจั่งซี้เนาะจ้า เดี๋ยวปีนี้สิเก็บไปกินกับน้ำพริกเบิ่งเนาะพี่น้อง ต้นหนึ่งกะดกคักจ้า เบิ่งแหน่เป็นพวงอัวลัวอยู่จ้า พอได้ของกินส้มแล้วเฮาก็สิไปพุ้นละจ้า หม่องเก่าหม่องเดิม เฮาต้องเอาไปล้างก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ตอนแรก ได้สาดแดงแรงฤทธิ์ของเฮาที่เก่าที่เดิมละจ้า เฮาก็ปูสาดลงไป พอปูสาดเสร็จ กายาคาบรองเท้ามาแต่ไส คาบเกิบมาแต่ไสพุ้นจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ มาแหนแทะๆ อยู่หั่นล่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เราก็จะมาจิ้มกับน้ำพริกของเฮานะจ๊ะ น้ำพริกปลาร้าข้าวคั่ว อุ้ย น้ำลายแตกอีกแล้วล่ะจ้าพี่น้อง อุณหภูมิมันร้อนนะจ้าพี่น้อง เข้าสวนก็เข้าบ่ได้ แดดแฮงคักจ้า เฮาก็สิเอามาจิ้มเป็นพวงแบบนี้เลยล่ะจ้า คล้ายๆ บักเมาบ้านเฮาคักจ้า ผลไม้ที่อุดมด้วยวิตามินซีเนาะจ้า ป๊าด แซ่บแฮงจ้าพี่น้อง บ่ส้มบ่เปรี้ยว เชื่อบ่ว่ายุกินจนหมดถาดเลยนั่นน่ะจ้า กินไปกินมาก็แซ่บดีจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นต้องไปจัดอีกจ้า กินแล้วแซ่บ เพิ่นยามมันบ่เปรี้ยวคักแหมจ้าพี่น้อง พอกินอยู่ ส่วนฝรั่งน้อยนางน่ะกินบักยมฝรั่ง <laughs> เพิ่นว่าเปรี้ยวคัก เพิ่นหันหลังให้แม่เลยจ้า แบล็คเคอเรนต์นี่สิเอาไปเฮ็ดแยม เฮ็ดเจลลี่ เฮ็ดน้ำเชื่อมนะจ้า ว่าถ้าปลูกหลายในเชิงพาณิชย์ก็สิเอาไปเฮ็ดเป็นน้ำผลไม้นะจ้า น้ำผลไม้บรรจุขวด บรรจุกล่องไว้ถ้าจำหน่ายประมาณนี้ล่ะจ้า หรือว่าเอาไปเฮ็ดเป็นสีย้อม สีผสมอาหารก็ได้เด้อจ้า เพราะว่าสีดำนี่เข้มคักจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้า เป็นตาแซ่บคัก น้ำลายแตกจ้า แจ่วปลาร้าใส่ข้าวคั่วพร้อมจ้า แบล็คเคอเรนต์นี่เป็นราชาแห่งตระกูลเบอร์รี่เลยเด้อจ้าพี่น้อง อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง อัลไซเมอร์ บำรุงสุขภาพ บำรุงหัวใจนะจ้า ซ่อยลดความดันโลหิตนะจ้า ทั้งนี้ทั้งนั้นที่รู้มาก็คืออ่านมาจากอินเทอร์เน็ตอีกทีหนึ่งจ้าพี่น้อง ข้อดีหลายปานนี้ก็นี่ก็สิหมดต้นบัดนี้ล่ะจ้า ฝรั่งน้อยก็อยากมาหยอกแม่ อยากมาเล่นนำเฮาจ้าพี่น้อง ก็เล่นกันสองคนอยู่สวนหลังบ้านล่ะจ้า จินกับกายากะเล่นอยู่หลังบ้าน เพราะว่าไปหาพ่อปู่แม่ย่ามาแล้ว เกรงใจเพิ่นเนาะจ้า ช่วงบ่ายๆก็อยากให้เพิ่นได้พักผ่อน ก็บ่อยากไปกวนเพิ่นดน ก็เล่นอยู่บ้านกับของตามประสาแม่ลูกประมาณนี้ล่ะจ้า ฝรั่งน้อยนางก็สิดีใจล่ะจ้า ไปเรียนอาทิตย์หน้าอาทิตย์สุดท้าย แล้วก็หยุดยาวเลยจ้าบัดนี้ ตกแลงมาประมาณทุ่มหนึ่งนะจ้า นี่บรรยากาศประมาณทุ่มหนึ่ง ฝรั่งน้อยกับป๊าป๊าเพิ่นก็พากันไปเล่นกีฬาเนาะจ้า ยุก็อยู่บ้านคนเดียวเนาะ มื้อนี้ยุก็ฝากวิดีโอไว้แค่นี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ยุฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า